มันเริ่มจากข่าวเล็กๆที่แทบไม่มีใครสนใจ ใช่ครับ ยุง ถูกพบในไอซ์แลนด์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ประเทศนี้เป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บจนแมลงอยู่กันไม่ได้นะครับ มันคือเรื่องบังเอิญหรือสัญญาณของโลกที่กำลังเปลี่ยนและเตือนเรา ผมแซค ธนินวัฒน์ สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้ EarthStation จะพาคุณไปสืบเรื่องจริงจากขั้วโลกเหนือ ยุงจากขั้วโลกอาจกลายเป็นคำเตือนใหญ่ของโลกทั้งใบได้ครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาประเทศไอซ์แลนด์สูญเสียสถานะประเทศปลอดยุงอย่างเป็นทางการ เมื่อนักกีฏวิทยายืนยันว่าพบยุงสายพันธุ์คูลิเซตา แอนนูลาเลตา ในหุบเขาน้ำแข็งเคียวส์ทางเหนือของกรุงเลกยาวิก มันเป็นยุงที่พบได้ทั่วไปในยุโรปและเอเชียเหนือ ทนความหนาวเย็นได้ดี ทว่าไม่เป็นพาหะนำโรค แต่การไปปรากฏตัวขึ้นในประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนใกล้ขั้วโลกเหนือกลับกลายเป็นสัญญาณของระบบนิเวศที่กำลังเปลี่ยนไป และที่น่าสนใจคือมันเกิดขึ้นหลังจากที่ไอซ์แลนด์เพิ่งผ่านพ้นฤดูร้อนที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ในจังหวะเดียวกันกับความร้อนแรงที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุณหภูมิเฉลี่ยของไอซ์แลนด์สูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบ ปี ในช่วงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสาม องศาเซลเซียส ผลคือธารน้ำแข็งหลายแห่งละลายเร็วกว่าที่เคย และนั่นคือจุดที่วงจรชีวิตของยุงเริ่มเดินต่อได้ แล้วทำไมจู่ๆยุงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ คำตอบข้อแรกคืออุณหภูมิและน้ำ สองสิ่งที่ยุงต้องการมากที่สุด เดิมทีน้ำในไอซ์แลนด์จะแข็งและละลายหลายรอบในหนึ่งปี ไข่ยุงเลยไม่รอด แต่ตอนนี้ฤดูร้อนยาวขึ้น น้ำแข็งละลายเร็วกว่าที่เคย ทำให้วงจรชีวิตยุงเริ่มขยายเข้าไปในพื้นที่ที่เคยเย็นเกินไป และพวกมันเข้าไปไม่ได้ อีกเบาะแสหนึ่งก็คือ Human Transport หรือการเดินทางขนส่งของมนุษย์ อาจเป็นพาหะพายุงมาถึงที่นี่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจมากับตู้สินค้าหรือเครื่องบิน และเมื่อลงจอดในสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น มันก็อยู่รอดได้จริง พูดอีกอย่างก็คือมนุษย์พามันมานั่นเองครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ผ่านการทำให้โลกอุ่นขึ้น